ใน YouTube บอก
แม่น สวัสดีครับผมอยู่กับเต้ยรังสิมันต์นะครับผมป้าคนถาเบิง <laughs> กดบังหันนี่ <laughs>
อีตัวนี้แจ้วบอก
แม่นบ่อันนั้นเป็นของ
เจ้าไฟ
โอ้เจ้าคนเอามันบอกมันมันกระปุกอันนี้
แม่นแม่นสวัสดีพี่น้องนะครับผม
มีแต่น้ำตาลกับผงชูรส
คือมืดแต่ว่าเออมุมนี้พอดี
ปล่อย
มาได้พี่น้อง
เจ้าของร้านเด้อมึงเด้ออีตอมเป็นคนรักอันนี้กระติกก็มาเด้อ
เป็นบ้าเดิมมีเผิงด้วยเอามา
ล่าสุดพี่น้องนะครับผมลักกระติกน้ำมาแล้วนะครับผม
ลูกกระติกน้ำ
โอ้
เผิงหน่อยเอามาเด้อ
อุ้ยยังมาตูจะจะไปได้เคยเอากระติกคนมา
สวัสดีทุกท่านนะครับ
กระสั่งเด้อคือเร็วแล้วว่า
ข้าพเจ้า
ผม
เมื่อละมา
ผู้ใดถึงเลขแน่นอนพี่น้องนะครับผมมาอัน โอ้
เยี่ยม
สวัสดีครับผม ไปถึงเลขกับมาดิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องนะครับผมมื้อนี้
เขาถืออยู่วันนี้
เออ
ถืออยู่ได้ถือกินอยู่เด้
ถือกินนะครับผม
ไหลไปเลย
รู้สึกว่าจะซื้อหลายใบอยู่นะครับผม
ฮอนบ่ไก่
<laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับผม
มันออกเก้าหาบ่เหรอ
เก้าห้าหรือเปล่า
เพราะอย่างนั้นบอกฉันหกหาเพราะว่าเลยว่า
บ่
ไปซองซองเหรอ
เพราะพี่บ้าบอกฉันบริจาคอย่าลืมซื้อทั้งหกหามันว่า
บริซื้อซ้ำหกหาเก้า
บ่มีบ่เห็น
หกกับเก้ามันก็คือกันวะ
อืมไปเบิ่งแล้วอะไรเบิ่งบ่มีก็เลยบ่ได้เอา
สวัสดีครับผมคือเก่าแล้วครับวสัน
ไปบอกอยู่หนึ่งบ้านทันที บริษัทมีหาเรื่องบ่เนี่ย
อืม
อ๋อยินดีด้วยนะครับผู้ใดถึงเลขอ่ะยินดีนำเด้อพี่น้องนะครับผม
ผู้ใดถือเลขกับเอาให้ทางพี่หน่อยเด้อค่ะ
พี่เงาหงอยนะครับผม
พอได้การน้ำมันเมื่อบาน
ช่วงนี้บ่ถือจะคนนะครับผมถือแต่ผีแพ้วนะโอ้ถูกห้าศูนย์เก้าหนึ่งร้อยคูณร้อยโอ้ดีใจนำครับผม
โทรเด้อเขาเหล็กมาได้ใส่กา
สาวผึ่งน้อยสาวผึ่งเลขออกบ่ว่าซั่น
แสบข้างนอก
บ่ออกอ่ะ
บ่ออกครับผม
พี่เบิร์แสบข้างนอกบริษัทพี่เบิร์
นัตตี้ไปใส่นัตนัตตี้กลับบ้านนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม
เอาบ่ดอกฮะ มึงกินบ่ดอกฮะ คนแน่ ฉันกินบ่ได้กินสองคนได้ห่อเดียว
แลกบ่พี่น้อง
ได้อะไรกินตัวประมาณนี้
แก้ว
เครื่องผักเครื่องหมูยอดหมดหลายหนึ่ง
คือเก่านี่ล่ะจ้าถือเสยว่าซั่นยินดีด้วยนะครับผมพี่ระดาไปใส่ว่าซั่น
เอาไปปล่อยมาตัวเนี่ย
ไปตลาดโอ้ไปตลาดไปร้านค้า
ซื้อของไปซื้อขนม
พอไปโดนทีเรื่องไปตลาด
ครับผม จับฉลากนำพระอาจารย์ได้เลขข้างหน้าว่าซั่นสามตัว
ติ๊กไม่ตัวนี้ เออ
สี่พัน
มาแต่ห้องกติกมาก็มา
ดีใจด้วยนะครับบ่ได้ถือเลขก็ดีใจนำเด้อพี่น้องนะครับผม
อารักหมดเลย
หืม
อารักหมดเลย
ถ้าถ้าพี่บ่ถือก็อยู่ซื่อๆครับ
ตอนนี้ฉันมากหลายเด้อไม่ซีไม่หาอันกูเด้
<laughs> รักพี่เต้ว่าซั่น
ถ้าน้ำแข็งเอามาใส่หน่อยเด้อ
ขอบคุณครับผมสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม
ถ้าน้ำแข็งมีนะใช้น้ำตาลนะนะอันหลากนะของเซเว่นนะยังไงนะ
เต้ยยายเพิ่งเว้าเจ้าขี้เหล้าตอนไลฟ์สดอยู่ว่าซั่นโอ้ยพอๆกันละพี่น้องนะครับผม
ฮะ อันนี้มีแล้วหลากแบบว่าอันนี้ยังไงนะแล้วมันเปิดฝาออกได้ทั้งสินะอยู่ทางหน้าแล้วมาใส่เนี่ย
ตอนนี้กินข้าวนะครับ มาเลยพี่น้อง ผัดมาม่านะครับผม
ดูบอกกันจะเอาเมื่อ
รู้สึกมาใส่จังไหนบุ้ยจึงสอใส่ใส่เบิ่งห้องข่อยแน่ห้องเขาอยู่หมองมองกี่แม่ง
เมื่อยแล้วตอนนี้ เห็นหนูไหมเห็นครับผม
เดี๋ยวของเขากับนี้ด้วย
ตามมันแล้วก่อน
แก้ว
กำลังเลงทำห้องอยู่
ถูกอยู่ค่าสองสองหนึ่งร้อยบาทว่าสั่นดีใจด้วยนะครับผู้ใดถึงเลขนะครับพี่น้อง
เอามาปั่นใส่แน่ไปถือขนาด
<laughs> ผู้ใดถึงเลขเพิ่งหน่อยว่าเอามาปั่นใส่น้ำแน่ว่าสั่น
ถ้าเนี่ยคือมีจัดมีจรีอยู่
เลขกับบ่ซื้อคือ
เลขกระบอถือเบิ้งก่อนนะ
บ่ถือน้ำมูพี่น้องนะครับผม
ผู้ขึ้นไปทั้งบ้านก่อนนะ
ไปแล้ววันนี้
หาน้องกินก่อน
อ่อนทุเรียนมากินแน่ทุเรียนภูเขาไฟ วันนี้ทุเรียนภูเขาไฟกินได้แล้วนะครับผม
ศรีสะเกษบ่
ถูกจ้าเก้าห้าสามร้อยว่าสั่นดีใจน้ำเด้อครับผมผู้ใดถึงเลขนะครับผม
เอออยากกินทุเรียนศรีสะเกษเนาะ
แซ่บอยู่เด้อชอบทุกคนครับผมว่าสั่น
อีเด็กในสายตาเฮียไป
พี่แพรวถูกบอกพี่แพรวถูกครับผมสองสองนะครับผม สาวผึ่งเมายังน้องเต้ว่าสั่นถืออยู่สองสองเลขงามพี่น้องนะครับผมสองสองแม่หนูถูกสามร้อยว่าสั่นดีใจน้ำนะครับผมผู้ใดถึงเลขก็ดีใจน้ำเด้อพี่น้องนะครับผม อยากได้กระเป๋าไอ้เต้ยแมวว่าสั่นสวัสดีน้องเต้ยครับผมผู้ใดอยากได้กระเป๋าทักไปเด้อพี่น้องนะครับผมมีแอดมินอยู่นะครับผม เอฟ ซี เต้ยนัดว่าสั่นขอบคุณครับผมมึงพี่น้องนะครับผมผู้ใดถึงเลขก็ดีใจน้ำเด้อครับผม
มันสิ
ถูก
ฉันกินเบียร์น้ำมันอะไรดอก
อันนี้ถูกเหมือนกันครับ
กิน
ถูกกินนะครับผม
ถูกกิน
เฮ็ดตาสลอนอยู่แต่ละคนถือกินนะครับพี่น้องนะครับผม อุ้มลี่คือจะถูกหลายเด้ว่าซั่นฟันอืมฟันดี
ซื้อเลขก็สมซื้อคนไรเลยล่ะซื้อเลขได้ได้แต่กระดาษ
ซื้ออันยังนะ
ฉันบ่ได้หมดกระดาษ
ซื้อเลขได้แต่กระดาษซื้อศาสตร์
ซื้อสายยังได้ปูสีกันอยู่
ว้า
<laughs>
ซื้อทุกอย่างก็ได้เอายังได้สีกันอยู่เอา
แจ๋ว
เข้ามาแจกบริษัทได้ได้
สมัยนี้เขาบ่ซื้อกันแล้วครับผมน้องตองนะครับ <laughs> เพิ่งน้อยไปไสว่าซั่นแล่นกันไปทั้งบ้านแหละพี่น้องนะครับผมจะไปหาหยังกินบุนี่
ไปหาบอ
ไปกินทุเรียน
ไปกินทุเรียนนะครับผม
เป็นบอลกินทุเรียน
ทุเรียนภูเขาไฟนะครับผม
อยากกินทุเรียน
พอดีพอดีมื้อนี้
กิน
มื้อนี้ใหญ่พอดีทุเรียนภูเขาไฟนะครับผมระดามาแล้วว่าซั่นโอ้ยเนาะ
คู่จิ้น
เป็นระดามานั่งก่อนนะว่าซั่น
แผนกตัวแป๊บนึงค่ะระดาล่าง
รวมหลายงวดขาดทุนว่าซั่นงวดหน้าเอาใหม่
บันเทิง
เอาไหมครับผมสู้ต่อไปพี่น้องนะครับผมอย่าไปอย่าไปท้อนะครับผม
ไปนอนกันเด้อ
ทำไมพี่เต้รักจังวะซั่น
เดี๋ยวยังบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาด่าคุณดอัก
ขอบคุณคร บพี่แพรวก็ไล่วะซั่น
จะขอไปเก็บแรงหน่อยสักหน่อย
แม่นครับผม
จะขอไปเก็บแรงไว้สักหน่อย
น้องเต้ยถึงยโสแล้วนี่วะ
จะเต็มที่แรกโม่
ถึงแต่เมื่อวานแล้วครับผมพี่น้องนะครับผม
เนี่ยนะรักที่ซีรีส์
คือบ่ร้องเพลงให้ฟังเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไล่ร้องเพลงอยู่นะครับผมพี่น้องนะครับใจเย็นเด้อพี่น้อง
เต็ม
ถือเลขบ่
เต็มตี
ไม่ถูกนะครับผมถูกกินนะครับเอาระดามาแล้วครับผมมาแล้วครับผมนี่ละระดาตัวเป็นๆนะครับผม
มันเนื้อมาโตบ่เอาปิดฝาบ่ได้
ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอแมนครับผม
ว่า
สู้ต่อไปพี่น้องนะครับผม
อย่าพาหนูค่ะระดา
ซื้อสามสามออกสองสองแมนครับพี่น้องระดาชอบเต้ยยังครับวะสันใจเย็นๆพี่น้องครับผม
ใจเย็นเด้อค่ะ
<laughs> ถูกสามสิบบาทหักแล้วเหลือสองร้อยวะสันใครก็บ่ถือพี่น้องครับผม
อืม
ให้กว่าให้ให้กลัวบ่ได้ฮอดกระดาษ
แมน ผู้ใดถือกับใครก็บ่ถือนะครับผมนี่ระดามาแล้วนะครับผม
สวัสดีค่ะ
แก้ว
มื้อนี้ข่อยโพสต์อยู่เด้ อันอันหาเก้าเก้าห้านั่น
แก้ว
แต่บ่รู้ว่ามีคนเห็นบ่เด้เพราะว่า
ผู้ใดถือก็
ก็อย่างเช่น
ส่วน
ดีใจนะครับผม
ตอนอย่างแบบพวกทูมันนี่พวกอย่างน่ะคือคือคือเคลียร์เคลียร์เงินผ่านอย่างล่ะ
เพราะว่าส่วนมากอันเขาเจ้าบ่ค่อยได้เป็นหมู่ในเฟซน่ะนะ
อืม สวยมากครับระดาวสันพี่ตุ้ยสวัสดีพี่ตุ้ยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ถ้าทูมันนี่
เมาแล้ว
ค่าอันค่าอันเทน้ำแข็งอยู่พี่น้องมันละลาย
มันไม่พอมันมันก็มันก็ไม่ได้เป็นไรมันก็ไม่หัก
เมาแล้วตีวสันเมาแดดครับพี่น้องมื้อนี้แดดแห้งครับ
เอฟ ซีทุกคน อย่าลืมไปเบิ่งคลิประดาด้วยค่ะ
เต้ยจีบระดาอีหลีบ่วสัน
จีบ สอนไอเตยจีบ
จีบจั่งซี้บ่
ต้องสอนไอเตยจีบ
ใน Google มัน
จีบ
โอ
อาจจะบ่มีหรอ
นั่งดู
้ย
ใน Google ปกติจะเห็นมันเข้า
เด้
iTunes ได้อยู่แล้ว
จิ้นน้องระดาหรือยังวะซันออกอายุระดาพอดียี่สิบสองวะสัน
แม่นบอ
แม่นแม่นบ่
เดือนเดือนหน้าวันเกิดระดานะคะ เดือนหน้าวันเกิด
ระดายี่สิบสามแม่นบ่ครับเดือนน่ะ
เอาจริงมันเข้า iTunes
เข้ายี่สิบสอง
ยี่สิบ
ใน
จ้ะ
สองอ๋อ
Google ได้แบบว่าเข้าไปดูว่า
เดือนหน้ายี่สิบสอง
ผมยี่สิบสองปีนี้ก็บ่ได้ซื้อเลขวันเกิดเจ้าของดอกเพราะมันสิยี่สิบสามแล้วพี่น้องนะครับ
เราเข้ามา อืม
เป็นแฟนกันเลยว่าซั่นเอาเอา
แฟน
พัดลม
แฟน
นี่แหละพี่น้องแฟนข่อยนี่ล่ะบักใหญ่หนึ่งสีขาวๆ
ค่อยว่าค่อยสิเอาหยังขึ้นมาหั่นนี่
อย่ากินทุเรียนใส่แอลกอฮอล์นะครับว่าซั่น
อิหยังก่อน
อย่ากินทุเรียนใส่แอลกอฮอล์
อ๋อ
พี่น้องครับผมพันได้กินอยู่
บอกได้เพิ่มด้วยค่ะ
ซีวิกพี่น้องมีแต่ซีวิกตอนนี้
แม่แล้วคือมันมันหาเงินในทูมันนี่แต่ว่าเงินในทูมันนี่บ่มีจังซี่นะมันก็เลยหาบ่ได้มันก็เลยแบบ
นั่งเว้ากับระดาจังม่วนว่าซั่นแจ๋วพี่น้องนะครับผม
จ่ายอยู่ตลอด
แก้ว
อืม
ระดับเพจแพ็คของอยู่เด้อ
จีบหงายหรือว่าจีบคว่ำล่ะน้องว่าซั่นได้เบิดครับผม <laughs> จีบหงายจีบคว่ำ
เรโดละ
มีเสือบ่อ้ายว่าซั่นเสือคือหยังครับผม
ไปส่อง
เห็นหนูบ่อ้ายเต้ยเห็นครับผมเห็นทุกคอมเมนต์นะครับผม
รีบผู้ใดคือสีแดงคักแท้
ระดาน่ารักจ้าอยากให้เป็นแฟนกับเต้ยอีหลีเด้อว่าซั่นโอ้อาจิ้นซื่อๆซะพี่น้องอาจิ้นซื่อๆนะครับผมอาจิ้นก่อนนะครับผม
เอ่ อ ตอนนี้จินจินก็ไผแน่
ไม่บอกผม
<laughs> จิ้นจิ้นเกือบทุกคนละตอนนี้
เออตอนนี้จินไอเต้ยจินนัดนัดจินไปอีกอุ้ยหลาย
โอ้หลายโพด
หลายจินแบบว่าลองลองคนกลับมาแบบว่า
อืม
จินก็ผู้นั้นก็ผู้นี้
แก้วนะครับผม
เออ
อยู่จะกลับพรุ่งนี้เช้า
น้องเต้ยน่ารักว่าซั่น น้องเต้ยน้องนัทไปใส่น้องนัทกลับอุดรครับผมไปอั่นถ่าย เอ็ม วี หรือถ่ายไปถ่ายงานให้ผู้ใหญ่บ้านบ่เบิ่งทรงอยู่บ้านนะครับผมเป็นแฟนจิ้นหลายแล้วว่าซั่นหลายพี่น้องนะครับเบิดวงนะจิ้นตอนนี้
เออจิน ตอนนี้จินน้ำเหมือนทุกคน
บ่จิ้นดอกเอาอีหลีโลดว่าซั่นอ๋อแก้ว
แก้ว
โอ้โห ใจเย็นเด้อพี่น้องนะครับผม
มันจะกินแต่สิ่งที่มันแบบเพิ่มน้ำหนัก
เย่เผิง เย่เผิงกลับแล้วติยังครับผมนี่เจมส์ก็ยังอยู่นี่อยู่
เจมยังอยู่นะคะ
ครับผมเจมส์ก็ยังอยู่นี่นะครับผม
เพิ่งหน่อยก็ยังอยู่
ยังไม่ได้กลับนะครับน่าจะกลับพรุ่งนี้นะครับผม กระเป๋ารูปน้องเต้ย
โอ้ย
อาจารย์คนไปซื้อ
สั่งได้ทางไหนครับวะสัน อ๋อมีมีเพจอยู่นะครับผมอยู่กับพี่เอ่อ
ก็ได้
อุ้ยฉันลดความอ้วนอยู่
น่าจะทักไปดูนะครับผมมีผมผมลงไว้อยู่พี่น้องนะครับผม
แม่อร่อยเหรอ มันกะอันนี้เนาะเขาสิบบาทห้าบาท
ผมเขียนไว้อยู่
มันมันก็แบบ
น้องเต้ยคือเจ้าแถวว่าซาน
เหมือนมันก็หลายวันแล้วเหมือนกันมันมันบ่ได้คือแบบว่าเราไปซื้ออยู่ร้านเค้กอะ
คิดฮอดตอนไอ้เต้ยไอ้ละ
กิน
วีแล้วไอ้ระดาเจอปุ๊บรักปั๊บบ่ว่าซั่น
ซีกิน กินปรุงรส
อิ
คิดฮอด
มันแรง
หยังเกาะ
คิดฮอดตอนเราร้องเพลงอันนั้นนะเจอปุ๊บรักปั๊บ
อ๋อรักปุ๊บปั๊บเจอปุ๊บปั๊บปั๊บ
รักปุ๊บปั๊บ เมายังพี่เต้ยวะ
ได้ลองข้าวเดียวหนึ่งพี่น้อง
เมายังบ่ทันเมาครับผม
บ่คุ้มค่าการสอน
เมาแดดตอนนี้ จินไปจินมา จิกรรมอิหยัง <laughs> อิหยังพี่น้อง
เราต้องเราต้องแบบว่าลางลางเที่ยอั่นแป้นพิมพ์ไปเองเดะของระดาก็เป็นระดาได้ไปปิดเอา
แม่นบ่ มืดบ่พี่น้องบ่มีไฟนะครับผมไลฟ์สดๆนะครับผมแม่นไฟเสียจักหน่อย
ไฟมื้อนี้มันเสียมันมันเลยแบบว่า
อ้ายลงเฟซอ้ายหรือเพจอ้าย อันนี้ลง YouTube นะครับ
อิหยังนั่น
สิบห้ากรกฎาคมวันเกิดระดาครับพี่เต้ยว่าซั่น
จ้า
แม่นบ่พี่ตุ้ยโอ้จำดีเนาะพี่ตุ้ยเนาะ
เราจำได้ของซุคน
แจ๋ว
เรายังโพสต์อันอิหยังเกาะอันของเจนาน่าน่ะนะก่อนประมาณสองมื้อ
อือ คู่หูไปไส
ไม่ฝืน
นัดนัตตี้กลับบ้านนะครับผม
ข้อยยังบ่รู้อยู่ มันมันมันขิวอะ กินอันซีหรือเปล่า
เพิ่งติดลมแล้ว
ปรุงใส่เลย
บ่แม่นเลาไปร้อยอั่นกิน
ให้เป็นน้ำน้ำหนัก
ทุเรียนบ่พี่น้องทุเรียนภูเขาไฟนะครับผมผมว่านี่ซิมอยู่
ทุเรียน
มันสุกสุกพอดีแล้วมื้อนี้มื้อวานเอามามื้อก่อนนี่
คนอ่านเบเกอรี่ที่เขาขายอะไรหรอ
ผึ้งน้อยกลับเลยติว่าซั่นผึ้งน้อยยังไม่ได้กลับคันนี้รถผึ้งน้อยแล้วนี่พี่น้องนี่
แม่นถ้าร้านเบเกอรี่
อิหยังนี่ รถอิหยังวะ
รถอัน
มิซู
บ่รู้ข้อยเอิ้นกระบะรถเด้อข้อย
เคยอิหยังวะ มิซูใช่ไหม
มิตซูบิชิ
โอเคมิซูมิชินะครับยังไม่ได้กลับนะครับผมกลับบ่ได้นะครับผมแต่กลับมื้อนี้ล้อเสียครับผม เตรียมตัวถอดล้อนะครับผม
ถอดล้อออกเลยนะคะ นี่นี่
นัตตี้ไปไสนัตตี้กลับบ้านครับผม เฟซพี่เต้ยชื่ออะไรชื่อรังสิมันต์ชัยทองศรีนะครับผม เข้าไป add เข้าไป add ระดาบ่ได้อยากดูเสือ ฮะ
add ไลน์บ่ได้บ่หรือว่าจั่งใด
อยากดูเสือหรือยัง
ดูเสื้อดูเสื้อหรือเปล่า
เมายัง โอ้ดูเสื้อดูเสื้อนะครับผม
add เฟซมาก็ได้นะคะ
ยังขายอยู่นะครับผม add เฟซก็ได้นะครับระดาบอก เมายังพี่เต้ยวะสัยังไม่เมาครับผมนี่นี่นี่
add เฟซนะจ๊ะ
อันนี้ add เฟซได้มานะครับผม สั่งเสื้อได้เด้อพี่น้องนะครับผม
add เฟซมาทางนี้
ราคาเป็นกันเองนะครับผม
จักหน่อยสิอัน สิไล่โลเซตเก่าอีกอยู่เอาแบต
แก้ว
เกี่ยวเลยแบต
เอาล่ะพี่น้องนะครับผมแบตไปแล้วนะครับแบตสิเบิดแล้ว
แบตเบิด
แต่พอกันไหมเด้อพี่น้องนะครับผมผู้ใดถือเลขก็ขอให้โชคดีโชคหมานนะครับผมผู้ใดบ่ถือกะงวดหน้ายังมีพี่น้องนะครับผมสู้ต่อไปเด้อพี่น้องนะครับผม จังพอกันไหมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผม
ไลค์ กดแชร์ จ้า
สวัสดีครับ